คืออ้อยมันสูงเขาจะใช้รถไถโยงนี่แหละ มันอยู่ประมาณจากร้อยร้อยยี่สิบความสูงมัน นะครับเป็นไร่ ถ้ารถไถตัวนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับก็จะเป็นภารกิจของรถไถส้มครับ
ไปบ้านเขาสวนไปแล้วไง
<laughs> โอ้ยผสมน้ำมา ครับ
เอาจักตอนสองตอนก็ได้หรอก
เออเอาบอยอันนี้คนไม่เคยเห็นนะครับนี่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  นี่นี่รถโยงนี่ ของดีนี่นี่ นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับเนี่ยครับ เขาใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่มีทุกอย่างครับ โอ้ โอ้ นี่ครับรถไถโย่งครับ ถ้ารถไถตัวนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับก็จะเป็นภารกิจของรถไถส้มครับ โอ้ เพิ่นเพิ่นพ่วนมันหรอกครับพี่น้อง รถไถส้มนะค่อยวิ่ง โอ้ น่าจวดรถไถโยงนี่พ่วนซื่อๆบ่
ควนควนควนให้อันดินแตกเราตีจากคุ้ม
อ๋อครับครับขอบคุณครับ อ๋อ ควรให้ดินแตกแล้วฉีดยาคุมหญ้าไว้ครับอ๋อมันเป็นแนวนี้ นะครับ นี่นะครับ รถไถโยง โอ้ยมันมือ นี่นะครับ เป็นรถไถโยงครับ วิ่งในไร่ครับ รถไถเล็กก็จะวิ่งนะครับ เป็นเป็นองค์ความรู้เยอะมากครับ เรื่องของการใช้ ใช้รถไถ นะครับเป็นเป็นตัวอย่างของไร่ที่ใช้เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรนะครับวิ่ง นะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเลิกงานแล้วล่ะครับมัน คือไถพรวนก่อน หลักการนะครับ โน่นนะครับ นะครับรถไถเล็กจะวิ่งนะครับ โอ้อ้อยเพิ่นงามอยู่ครับ แต่ก่อนรถไถโย่งมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ด้วย ตั้งแต่ผมตั้งแต่ผม รถที่นี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีครับเพราะว่าใช้ ใช้มานานตั้งแต่ เนี่ยครับเป็นการ คืออ้อยมันสูงเขาจะใช้รถไถโยงนี่แหละ มันอยู่ประมาณจากร้อยร้อยยี่สิบความสูงมัน นี่นะครับเป็นไร่ที่ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้คุ้มครับ เรื่องมันตีโค้งไปหน่อย นี่มันจะคาดอย่างนี้ครับ ไม่ได้ว่าถึง ไม่ตัดนะครับคลิป คือใช้รถไถโย่งพรวนก่อน นะครับหลักการคือพรวนแล้วก็ นู่นไอ้ส้มเล็กนู่นนะครับ ไถ ฉีดยาคลุมไว้นะครับ เพราะว่าหน้าฝนมันจะเริ่มความรุนแรงของหญ้ามันจะเอาบ่อยู่ละพี่น้องนะครับ อืม มือคำสั่งเปลี่ยนเลยนะ โอ้ ต่อ ไม่ใช่การน้ำมันถึงนี่ มัน เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับวันนี้ เมื่อเรียนงานเครื่องมือครับ โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือไม่ต้องพูดถึงครับมีเท่าไหร่ก็ขนมาใช้นะครับ อ้อยมันก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับเนี่ยเจ้า รถไถส้มเขาก็เนี่ยจะวิ่งอย่างเงี้ยครับ ทำการอยู่สี่คันวันนี้หนึ่งสอง มันน่ามันน่าจะมีอีกชุดหนึ่ง นะครับ เพราะปกติจะแบ่งเป็นสองชุด